ความเชื่อเรื่องดวงประจำตัวแต่ละคนนั้น เปรียบเสมือนแผนที่ชีวิตที่ธรรมชาติบรรจงรังสรรค์สำหรับผู้ที่เกิดภายใต้ดวงนักคิด พื้นฐานดวงชะตาของท่านนั้น โดดเด่นด้วยสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด ความสามารถในการวิเคราะห์ที่หลักแหลม และความคิดสร้างสรรค์อันไร้ขีดจำกัด ประดุจดั่งน้ำใสที่ไหลรินไม่เคยหยุดนิ่ง ท่านมักจะครุ่นคิด พิจารณาถึงสิ่งต่างๆ อย่างรอบคอบ มีเหตุผลเป็นที่ตั้ง และแสวงหาความรู้ใหม่ๆ อยู่เสมอ ความรู้คือขุมทรัพย์อันล้ำค่าของท่าน ในเรื่องการงานและอาชีพ ด้วยปัญญาที่เฉียบคม ท่านจึงเหมาะกับงานที่ต้องใช้ความคิด การวางแผน หรือการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการ นักวิจัย นักเขียน หรือแม้แต่ผู้ที่อยู่ในสายงานนวัตกรรม การลงทุน การเงิน ก็ล้วนแต่ส่งเสริมให้ท่านเปล่งประกายได้อย่างเต็มที่ ส่วนในเรื่องความรักนั้น ท่านอาจจะมองหาคู่ครองที่สามารถเป็นทั้งเพื่อนคู่คิด และกำลังใจ ส่งเสริมซึ่งกันและกันในทุกๆด้าน และด้วยความเป็นคนละเอียดอ่อนในความคิด การสื่อสารด้วยเหตุผลและความเข้าใจ จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงยั่งยืน ทางด้านสุขภาพ ควรระวังเรื่องความเครียดที่อาจมาจากความคิดมาก ควรหาเวลาผ่อนคลายจิตใจและสมอง เช่น การอ่านหนังสือ การเดินเล่นในธรรมชาติ หรือการฝึกสมาธิ ดวงชะตาของท่านนั้นประเสริฐยิ่ง ขอเพียงท่านรู้จักใช้ปัญญาให้เป็นประโยชน์ และเข้าใจความต้องการของตนเอง ท่านก็จะพบกับความสุขและความสำเร็จในทุกย่างก้าวของชีวิตเสมอ ขอพรให้ท่านจงสำเร็จดังใจปรารถนาครับ